อืมอร่อยที่สุดในสามโลก อย่างนี้ต้องถ่ายรูปส่งให้เพื่อนดู
ทำยังไงอ่ะเราไม่มี ทีวีเหมือนเพื่อนนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เขามีโซเชียลแอป
แล้วโซเชียลแอปมันดียังไงอ่ะ
มันดีอย่างนี้ รวมทุกโซเชียลเน็ตเวิร์กฮิตๆไว้ในที่เดียวกัน เช็คอินครั้งเดียว on ได้ทั้ง Facebook Twitter Google Talk และ เอ็ม เอส เอ็น
มันดีอย่างงี้มันต้องแพงแน่ๆเลย
ไม่แพงแค่อาทิตย์ละ สิบเก้า บาทเท่านั้น ไปไหนอะ
ก็ไปซื้อซิมโซเชียลแอปใช้ไง
ฉันสบายใจ